สวัสดีครับ พบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับผมวันนี้เรารีวิวสินค้ากันนะครับพี่น้องสายซิ่งทั่วไทย ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับวันนี้ สายซิ่ง ใส่มือจับเลด สามศูนย์สี่ตัวใหม่นะ แต่งหล่อเสริมหล่อให้รถไถนะครับสำหรับ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ ได้หมดครับ ตัวนี้จะเป็นตัว มือจับตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นชุดเลดนะครับ คลายน็อตเอาตัวเดิมออกนะฮะ มือจับตัวเดิม ที่มาจากศูนย์เลยครับตัวนี้ ตัวเดิมนี้ออกนะครับ น็อตตัวเดิมคลายออกเลยครับเราจะมีชุด จอยนะ จะมีน็อตสี่ตัวนะแถมให้เป็นชุดใหม่ไปเลย
หนาไล่วะขัน
พี่น้อง
ไล่วะ
I love you.
ใส่เป็นชุดใหม่ไปเลยนะครับตัวนี้จะมีหัวจอยสี่ตัวนะ เป็นคู่แพ็คคู่เลย น็อตตัวเดิมไม่เก็บไว้ครับตัวนี้ตัวใหม่เลย ประกอบ ประกอบจอยก่อนนะครับ ซ้ายขวา
ของแท้อะไรกันที่จะไปซัดเลย อยู่ว่าใกล้หรอ ขันคือมองห้องแหวนสปริงที่หลัง
ก็ประกอบนะฮะประกอบซ้ายขวาให้เข้ากันนะครับแล้วทีนี้ประกอบจอยนะครับ ตัวนี้เป็นงานเลดครับ ขัด hairline ครับสวยๆดูครับขัด hairline สวยๆเลยตีแบรนด์ให้อย่างดีครับอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับซ้ายขวานะ อันนี้ก็ถือว่าประกอบเสร็จนะฮะ ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ สำหรับ ค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เอามือจับตัวเดิมครับ ไปวัดระยะเลย มันจะมีรูน็อตเดิมนะครับที่เขาเจาะให้ข้างเดียวสำหรับ สี่ศูนย์ หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับนี่รูน็อตเดิมนะครับ แต่เราต้องเจาะเพิ่มครับวัดระยะเลย
อย่าแต่ผู้ใดอยากออกไกลออกไกล
อ่าวัดระยะได้เลยครับ
จอได้ปะ
ใช้สว่านเจาะนะครับสายดัดแปลง ต้องจัดไป
เออขึ้นไปยืนขึ้น
สายดัดแปลงครับ ว้า
ดึงกันเท่านั้นโยกกันเนี่ยโยกสายไฟขึ้นนั่น
ใช้สว่านเจาะนะครับ
วัดขีดต่อกันนะ
เจาะเลยนะครับ พี่น้อง นี่
เจาะไปเลยสายดัดแปลง
สายดัดแปลงไม่มีครับ ถ้าสายเรื่องมากนี่ใส่ไม่ได้ครับ ใส่ได้ข้างเดียวครับถ้าสายเรื่องมาก
แน่
ถ้าสายดัดแปลงนี่ใส่ได้ครับทั้งคู่เลย สายขวานะครับ
ใจแล้วไม่ถอด
ตัวนี้เป็นงาน hairline ครับดูครับชิ้นงาน ชิ้นงานใหม่ๆค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับตีแบรนด์ให้เลย สวย
ไอ้ตุ้มไทยเท่มาเลยมาที่อยู่วะ
ก็ประกอบเหมือนเดิมครับกับฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งขวานี่ฝั่งขวานะฝั่งขวามือคนขับนะครับ ประกอบจอยเข้าก่อนนะครับ ขันให้ตึงมือให้แน่นนะ ทีนี้ก็เอาตัวมือจับครับ นี่ก็ถือว่าประกอบเสร็จทั้งสองข้างครับพี่น้อง ใส่ง่ายครับไม่ถึงสิบนาทีครับ ประกอบง่ายตัวนี้เป็นงาน hairline นะครับ มีงานไดสีงาน hairline ครับสนใจก็ทักที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรสายตรงเลยครับศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สองครับ ท้ายๆคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ